สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ทั้งหลายและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ดูแลคนที่เข้ามาชมคลิปอยู่นะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณในวันนี้คะ เทวรูปศักดิ์สิทธิ์ ง่ายๆสบายๆ บริหาร สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณในวันนี้ ไพ่ออกมาดีมากเลยนะคะ ไพ่ออกมาสวยมากเลย เทวรูปศักดิ์สิทธิ์ง่ายๆสบายๆ บริหารชื่อเสียงโด่งดังเทวดาประจำตัวแล้วก็พรสวรรค์ เราเอาความรู้สึกแรกที่แม่หมอรับรู้ได้ก่อนนะ ตอนนี้คุณกำลัง บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านใดท่านหนึ่งอยู่ แล้วก็คุณเหมือนจะ ถวายสิ่งต่างๆ ให้กับให้กับท่านอยู่ในตอนนี้ สิ่งที่คุณบูชาอยู่ คุณพยายาม ทำความเคารพ ทำความเคารพคือว่าเราถวายสิ่งที่ที่ที่ ที่ท่านต้องการอะ อยู่ในตอนนี้เนี่ยนะ ท่านอาจจะมีชื่อเสียงค่อนข้างโด่งดังเลยในช่วงนี้ สิ่งที่ท่านอยากจะสื่อสารกับคุณผ่านหน้าไพ่เนี่ย เรามองว่าท่าน รับรู้ได้ว่า ตัวคุณเองอะ เคารพและบูชาท่านอยู่ แล้วท่านก็อยากจะบอกว่าในตอนนี้คุณอาจจะกำลัง ยุ่งกับหลายๆเรื่องหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง อาจจะมีเรื่องอาจจะมีปัญหาเข้ามาค่อนข้างเยอะ ตรงนี้ท่านอยากจะให้คุณบริหารเวลาให้ดี โฟกัสไปในสิ่งที่คุณควรทำก่อนทำหลัง เอาสักเรื่องหนึ่งก่อน บางทีบางทีเรื่องมันเยอะเกินไปอ่ะ จนมันทำให้ความรู้สึกของคุณว่าทำอะไรไม่ถูกเลยสักอย่างหนึ่ง ท่านก็อยากจะให้คุณ จัดวางระบบโฟกัสเรื่อง สิ่งที่คุณจะต้องทำก่อนอันดับแรก อาจจะเขียนมาเลยก็ได้ว่าคุณมีเรื่องอะไรที่จะต้องทำบ้าง ในแต่ละวัน ในแต่ละเคส ในแต่ละเรื่อง ถ้าคุณเขียนมาปุ๊บ คุณก็จำเป็นจะต้องคิดว่าเออเรื่องนี้มันมาก่อน คุณจะต้อง คุณจะต้องทำเรื่องนี้ก่อน เพราะเรื่องนี้จำเป็นที่สุด แล้วก็ไล่ความจำเป็น ไล่ความจำเป็นของแต่ละเรื่องมา แล้วก็ทำทีละอย่าง ตรงนี้มันไม่ได้เกินความสามารถของคุณ เพราะว่าท่านมองว่าคุณมี คุณเป็นคนมีพรสวรรค์น่ะ คุณเป็นคนมีพรสวรรค์มากๆ แล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณเนี่ย ท่านเกื้อหนุน ท่านคอยหนุนนำคุณน่ะ คุณเห็นไหม ไอ้สิ่งที่คุณทำพรสวรรค์ที่ พรสวรรค์ที่คุณมีอ่ะ ท่านคอย ท่านคอยชี้นำอยู่ ท่านคอยชี้แนะ ท่านคอยบอกทาง ท่านว่า เออ คุณควรทำตรงนี้นะ คุณควรไปตรงนี้นะ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว คุณไม่ได้ทำตัวคนเดียว คุณมีครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเกื้อหนุน คอยชี้แนะแนวทาง คอย เอ่อ คอยบอกทาง คอยว่า เออ คุณควรไปทำแบบนี้แบบนี้อยู่ นะคะ แล้วก็น่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ท่านก็คอยดูแลอยู่ เทวดาประจำตัว ดีมากเลยนะ พลังงานวันนี้ดีมากเลย เพราะว่าดูแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอ็นดูคุณมากอะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่อนข้างที่จะเอ็นดู แล้วก็ท่านน่าจะเป็นคนที่คอย คอย support คุณให้ ให้อยู่ในจุดที่ดีที่สุดอะ ท่านฝากมาว่าพรสวรรค์คุณมีนะ อย่าท้อ เอาพรสวรรค์ตรงเนี้ยที่มัน มัน มันอยู่ในใจของคุณ มันอยู่ใน ในความรู้สึกของคุณนะออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุด แล้วก็บริหารเวลาให้ดี ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะออกมาดีที่สุด แล้วก็ไม่ต้องเครียดคือสบายสบาย ผ่อนคลายสบายสบาย ในความสบายสบายก็ต้องมีความหนักแน่นอยู่ด้วย คือมีความหนักแน่นทางด้านจิตใจนะคะ อยู่ด้วย อย่า อย่าไป อย่าไปอ่อนแอ อย่าไปท้อแท้ใดๆเลย เพราะว่าท่านคอยอยู่ อยู่กับคุณน่ะ เป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดีมากๆที่อบอุ่น แล้วก็ที่มีเมตตา ที่มีเมตตา แล้วก็ที่ เอ็นดูแล้วรักคุณมากๆอ่ะ ให้ดู ให้คุณดูไพ่นะ แล้วว่า ไพ่ของคุณดีมาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเอ็นดูคุณมาก ยังไงก็ทำตามที่ที่ท่านแนะนำมาว่าให้บริหารแล้วก็โฟกัสไปทีละเรื่องละเรื่องละกัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะออกมาดี มันจะออกมาโอเคนะคะ มันจะออกมาดี โอเค ข้อความมีแค่นี้นะคะ วันนี้ยังไงเราก็ขอให้คุณมีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ